แม้ว่ากลิ่นหอมของชาจะรักษากลิ่นอายดั้งเดิมเอาไว้ แต่ว่าก็มีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนผู้ใดด้วย เหมาะสำหรับให้ผู้หญิงดื่ม แต่ว่าผู้ชายคงไม่ชอบเท่าไหร่นะ ชาหอมขุ่นชะมัด ผู้หญิงดื่มชามักให้ความสำคัญกับรสชาติ ทว่าผู้ชายดื่มมักให้ความสำคัญกับสัมผัสเนื้อเสียมากกว่า ชาหอมมาก ขอบคุณแม่นางเสี่ยวมากเลยนะ ชานี้ เอ่อ ไม่ได้ใส่เครื่องหอมลงไปตอนที่ชงชาเลยนะเพคะ แต่ว่าตอนคั่วชาก็เอามาตากแห้งรวมกับเครื่องหอม แล้วชาที่เป็นก้อนๆจะถูกย้อมด้วยเครื่องหอมแล้วก็นำมาบดเป็นผงชาเพคะ เป็นเช่นนี้เององค์หญิงเยี่ยมยอดมาก ไว้เจ้าหนิงกลับไปจะลองทำดูนะ ทั้งที่โยโย่รู้ว่าเซียวเหวินซีคิดอะไรกับข้าแท้ๆ แต่กลับคุยกับนางได้อย่างสนุกสนาน ดูเหมือนว่าที่โยโย่ถามหาความสัมพันธ์เซียวเหวินซีกับข้าเมื่อครู่นี้ เป็นเพียงแค่การถามธรรมดาธรรมดา จริงๆแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยแม้แต่น้อย น้ำชายังเดือดไม่ถึงสามครั้ง รสฝาดยังอยู่เลย คำสอนของท่านพี่ถูกต้องไหมคะวันหลังเหวินซีจะระมัดระวังกว่านี้ กลิ่นฝาดของน้ำชาถ้าไม่สังเกตแทบแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำไม่รู้ว่าทำไม เซียวฟูทิงถึงจู้จี้จุกจิกเช่นนี้ อีกอย่างทั้งสองคนเกิดจากท้องแม่เดียวกัน แต่เขากลับตำหนิน้องสาวต่อหน้าแขก ถ้าหากท่านพี่ของข้าทำกับข้าเช่นนี้ ข้าคงไม่สนใจเขาไปเป็นเดือน ขอบคุณที่ต้อนรับข้าเป็นอย่างดีใกล้ค่ำแล้วเจ้าหนิงไม่ขอรบกวนดีกว่า ข้าไปส่งองค์หญิงเอง เพคะ น้องสาว วันนี้เห็นแก่หน้าท่านป้า ข้าจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเจ้า แต่อย่าทำเช่นนี้อีก องค์รัชทายาทโปรดอภัยเป็นเพราะว่าข้าประมาทเองเพคะ ท่านป้า น้องสาวโตขึ้นมากแล้วเหตุใดท่านป้าไม่รีบหาสามีให้น้องสาวเสียล่ะ รอให้ช่วงกตัญญูพ้นไปแล้วก็สามารถแต่งงานได้แล้วนี่ เหวินซีไร้ความสามารถ มิทราบว่าขอองค์รัชทายาทช่วยเป็นพ่อสื่อให้ได้หรือไม่เพคะ ใจองค์รัชทายาทเงาใสดุจกระจกย่อมมองออกว่าใครดีใครเลว ข้าตัดสินใจได้ว่าใครดีใครเลวแต่ข้าไม่รู้ว่าเจ้าดีหรือเลวกันแน่ มีท่านป้าอยู่ ข้าไม่สามารถให้เจ้าแต่งกับคนที่มีนิสัยชั่วโฉดได้ แต่ถ้าว่าใจของเจ้าไม่บริสุทธิ์ข้าจะปล่อยให้เจ้าทำร้ายผู้ชายดีๆได้เช่นไร ข้าเพียงอยากเจอนางสักครั้ง เพียงแค่อยากเจอเท่านั้น ทำไมถึงกลายเป็นข้าจิตใจไม่บริสุทธิ์เสียได้แล้วเพคะ น้องหญิง ไม่ควรตั้งใจเอาเครื่องชาที่เหมือนกับองค์รัชทายาทออกมา องค์หญิงจำเครื่องชาได้แล้วแท้ๆ แต่กลับไม่ได้แสดงออกถึงความหึงหวงเลยแม้แต่น้อย องค์รัชทายาทย่อมมีโทสะอยู่แล้ว ที่แท้ตอนนี้ ฝ่ายองค์รัชทายาทก็แอบรักข้างเดียวอยู่นี่เอง ตำหนักตงกง เทียนหยวนไปทำเกี๊ยวให้ข้าที องค์รัชทายาทเกี๊ยวมาแล้วพี่ค่ะ ทั้งที่รู้ดีว่านางไม่ได้มีความรู้สึกอะไรต่อข้าเลยแม้แต่น้อย แต่พอได้รับการยืนยันอย่างโหดร้ายเช่นนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธนะ ใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึง เมื่อใจตกไปเป็นของคนอื่นแล้วยากจะควบคุมนะ หลายปีมานี้ก็เหมือนไม่มีเรื่องใดที่สามารถส่งผลต่ออารมณ์ของข้าได้เลย ทว่านับตั้งแต่ได้เจอกับโยโย่กลับรู้สึกรสชาติความทุกข์ความสุขทั้งหมดมาจากคนคนเดียวเลยจริงๆ องค์รัชทายาทเมื่อครู่ตอนข้าไปรับเกี๊ยวมาจากหัวหน้าห้องอาหารตำหนักตงกง ได้ยินว่าองค์หญิงเข้าตำหนักแล้วก็รอเข้าเฝ้าองค์รัชทายาทด้วยพี่ค่ะ จริงหรือ ช่างเถอะ มาก็มาสิ จริงด้วย เจ้าชุดน้ำชามัจฉาคู่โยนทิ้งไปซะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเซเว่นซีรู้ได้ยังไงว่าข้ามีเครื่องชาชุดนี้ชุดหนึ่งชุดแล้ว แล้วก็ไปทำให้เหมือนกันเปียบเลยอ่ะพี่ยะค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งทิ้งนะ วันนี้ใช้เครื่องชาชุดนั้นไปเลยดีกว่า เอ่อ เปลี่ยนชุดเธอ เปลี่ยนชุดเธอ ความคิดของรัชทายาทนับวันยิ่งเดายากขึ้นไปเรื่อยๆ